ได้ข่าวว่านี่เป็นรายการใหม่ค่ะ
อ๋อใช่ครับ ชื่อรายการ Brand Inside Executive ครับ Brand Inside Executive นะครับเป็นรายการใหม่ของ Brand Inside นะครับจะเล่าถึงการไปพูดคุยกับผู้บริหารเกี่ยวกับเรื่องงานกับเรื่องคนครับว่าเขาทำงานยังไงแล้วก็พัฒนาคนในองค์กรยังไงบ้างครับมันน่าจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจให้คนใหม่ๆได้ครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาคุยกับคุณสุรศักดิ์อารีสว่างกิจหรือว่าคุณจ๋ายเป็น MD ของบริษัท Power Plus ผู้ให้บริการเช่า Power Bank ครับก็จะได้แบบความท้าทายในการทำธุรกิจให้เช่า power bank ว่ามันต่างกับธุรกิจอื่นๆยังไงบ้าง แล้วมันยากตรงไหน แล้วเขาพัฒนาคนที่แบบเป็นองค์กรที่กึ่งๆจะออนไลน์ก็ไม่ใช่จะออฟไลน์ก็ไม่ใช่เงี้ยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณจ๋ายแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณจ๋าย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้โควิด -19 มาเลย
ก็เหนื่อยหน่อยนะฮะทุกธุรกิจตอนนี้ผมว่า เหมือนกับว่าเพิ่งเริ่มกลับมา restart กันใหม่แต่ที่ออฟฟิศเรานี่ในช่วงที่หยุดไปให้พนักงาน work from home เราก็เน้นในเรื่องของการให้พนักงานเนี่ยพยายามที่จะสร้างคุณค่าด้วยตัวเอง เช่นศึกษาในมุมที่ตัวเองยังไม่เคยทำมาก่อนเตรียมการสำหรับว่าถ้าวันหนึ่งที่เราเปิดมาปุ๊บเราต้องเรียกได้ว่าวิ่งได้เลยไม่ใช่ว่าต้องมานั่งรอเวลาเดินก่อนอะไรอย่างนี้ในสิ่งที่เราเตรียมการกันมาครับผม
โอเคครับแล้วเห็นพออ่านประวัติของคุณจ๋ายดูแล้วเหมือนแบบทำงานกับพวกออนไลน์ตลอด
ครับ สายออนไลน์ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างมาอยู่กึ่งๆออฟไลน์
จะว่าไปแล้วก็ มีความแตกต่างอยู่พอสมควรนะฮะเราต้องยอมรับว่าในยุคนี้เนี่ยยุคของเรื่องของออนไลน์เลยทุกอย่างอยู่บนมือถือหมดเลยทุกคนออนไลน์หมดธุรกิจสินค้าไหนก็แล้วแต่มันเป็นยุคที่เรียกว่าเป็น media disruptive ของจริงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องกระโดดไปสู่ออนไลน์หมดในขณะที่ผมเองจากที่สายออนไลน์มาตลอด10กว่าปีนะฮะตอนนี้ก็เข้ามาสู่จะเรียกว่าเป็นออฟไลน์ 100% ก็ไม่เชิงมันจะเป็นธุรกิจที่พาดกันอยู่ระหว่างออฟไลน์กับออนไลน์อย่างละครึ่งผมมองว่าแบบนั้นนะก็คือตัว Key Success Factor จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่การพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ตัวออนไลน์นะครับจนสุดท้ายเนี่ย ดันให้เกิด action ในรูปแบบของการใช้งานแบบออฟไลน์ให้ได้
อย่างนี้ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของ Power Plus หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
Power Plus จริงๆแล้วเราเริ่มเปิดบริษัทมาตั้งแต่เมื่อประมาณสักช่วงกลางปีที่แล้วโดยที่โมเดลธุรกิจเนี่ยเราเอามาจากทางของฝั่งจีนนะครับก็คือทางที่ประเทศจีนเนี่ยต้องบอกว่าธุรกิจให้เช่า Power Bank เนี่ยเขา success มากๆเลยการใช้งานโทรศัพท์มือถือมันมีอัตราการเติบโตที่สูงมากๆเลยทุกวันนี้คนอยู่กับโทรศัพท์เนี่ยมากกว่า9ชั่วโมงต่อวัน ที่ประเทศจีนก็เช่นเดียวกันนะครับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยมัน lead ไปสู่การที่ทำให้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันแบตหมดไวพอแบตหมดไวปุ๊บ สิ่งที่ตามมาคือ user ต้องการที่จะทำยังไงก็ได้ให้มือถือเนี่ยมันใช้งานได้อย่างต่อเนื่องไม่ติดขัด ก็เลยเป็นที่มาว่าเมื่อสักช่วง 3-4 ปีก่อนนะครับธุรกิจ Power Bank ก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายละ pain point หนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ user เนี่ยจะมีความรู้สึกว่า ฉันต้องพก power bank ไปไหนมาไหนตลอดเวลาซึ่งมันน่าเหนื่อยถ้าตอนนี้ใครไปที่จีนก็จะเห็นได้ว่าทุกหัวมุมถนนเลยทุกห้างสรรพสินค้านะครับแหล่ง community ต่างๆเนี่ยจะมีตู้ให้เช่า power bank เนี่ยวางเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ละที่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาเป็น10แบรนด์เลยซึ่งอันเนี้ยผมก็ว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากๆพอเราเห็น success แบบนี้ที่จีนปุ๊บเนี่ยเราจึงมองว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่เมืองไทยเองมีอัตราการ consume โทรศัพท์มือถือการใช้งานโทรศัพท์มือถือเนี่ยสูงมากเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยอันนี้ผมเลยมองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่จะมีธุรกิจนี้ในประเทศไทย Power Plus จึงได้เกิดขึ้นมาณจุดนี้ครับ
แล้วกลยุทธ์ธุรกิจของ Power Plus เป็นยังไงบ้างครับ
ตรงนี้ต้องบอกว่าเราเอา success ของจีนมาแล้วก็เอามา adapt ใช้ให้มันเหมาะสมกับประเทศไทยคนไทยชอบท่องเที่ยวเนาะแล้วก็คนไทยชอบใช้โทรศัพท์มือถือนะครับเข้า social network สั่งของออนไลน์บ้างหรือว่าไปที่ internet banking นะครับในขณะเดียวกันคนไทยเนี่ยมีความรู้สึกว่า ชอบที่จะทำอะไรบางอย่างติดต่อกับเพื่อนนะครับชอบที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าแค่เป็นแค่โทรศัพท์มือถือเฉยๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราพัฒนาในส่วนที่ว่าเราจะทำให้แอปพลิเคชันของ Power Plus ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของ User แต่ละรายเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าแค่ใช้เป็นแอปให้เช่า Power Bank เฉยๆ มันจะ lead มาสู่การทำการตลาดผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็ลิงก์กับทางหน้าจอที่เป็นตู้ station ของเรา อันนี้เป็นเรื่องที่เราพยายามที่จะ adapt จากจีนมาที่ไทยนะครับ
ผู้ให้เช่าพื้นที่ที่เอาตู้ power bank ของ Power Plus ไป ตั้งเลยครับเขาจะได้อะไรบ้างครับ
Partner เนี่ยถือว่าเป็น key success factor ของเราเลยนะครับเพราะว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้ลูกค้าเองเนี่ยได้เห็นตู้ของเราในทุกๆที่มันคือความอุ่นใจของเขาคือประมาณเหมือนกับว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าฉันหยิบ power bank เนี่ยจากร้านเนี้ย แล้วฉันต้องกลับมาร้านเดิมอีกเหรอถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยจะเกิดความเอ๊ะของเขาละเพราะฉะนั้น partner ของเราเนี่ย สำคัญเลยก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นรายย่อยทั้งหลายประเภทที่เรา มองว่าเป็น SME นะครับอาจจะเป็นร้านอาหารที่มีไซส์นั่งขนาดสัก 20-50 ที่นั่งหรือว่าเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่แต่ว่ามีอยู่สาขาเดียวทีมงานเดินหา partner ทั่วกรุงเทพปัจจุบันนี้เรามี partner รายย่อยแบบนี้ประมาณสัก500ร้านค้า ทั่วกรุงเทพเลยนี่เป็น partner กลุ่มแรกที่เราเดินทางไปหาพวกเขาส่วนกลุ่มที่2เนี่ยเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม chain ใหญ่นะครับกลุ่ม chain ใหญ่เนี่ย ตอนนี้ในปัจจุบันที่เรามีก็คือเราแบ่งเป็นทั้งหมด3กลุ่มด้วยกัน3กลุ่มลูกค้านะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มห้างสรรพสินค้านะครับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มพวกที่เป็นเราเรียกว่าเป็น Service Chain กลุ่มแรกห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราเริ่มต้นวางแล้วนะครับที่ห้างอย่างมาบุญครองต้องบอกว่าตู้ขนาดใหญ่เนี่ยมันมี business model ก็คือมีเรื่องของจอโฆษณาด้วยเพราะฉะนั้นการไปวางที่บรรดาห้างใหญ่ๆเนี่ยเรามีการนำเสนอเรื่องของรายได้จากการขายค่าโฆษณาในตู้ด้วยห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราจะวางตู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยมาบุญครองเนี่ยเราวางอยู่ประมาณ16ตู้ทั้งห้างเลยคุณเดินมาบุญครองเนี่ยรับรองได้ว่าคุณไม่มีทางแบตหมดมาบุญครองเกตเวย์เอกมัยฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอีสต์พาร์คนะครับตอนนี้เรากำลังจะวางที่ terminal 21นะครับที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับที่เดอะพรอมนาดนะครับเป็นต้นแล้วก็ตอนนี้เราได้สัญญาที่จะวางห้างเซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศแล้วส่วนในกลุ่มของมหาวิทยาลัยไปนำเสนอโมเดลที่ว่ามันไม่ใช่แค่ ตู้ให้เช่า power bank ละอย่างเช่นมหาวิทยาลัย ABAC อัสสัมชัญมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับ ABAC เนี่ยเราไปคุยแล้วก็นำเสนอในมุมที่ว่าเราจะเอาตู้ใหญ่ไปวาง จะมีความร่วมมือทางธุรกิจ อย่างเช่นเขามีคณะบริหารธุรกิจนะครับเราจะชักชวนให้นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจของเขาเนี่ยมาร่วมกันวางแผนธุรกิจในการหารายได้จากการทำธุรกิจให้เช่า power bank ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางบริษัทเองไม่ได้มองว่าเป็นการหาเงินเป็นการสนใจแค่เรื่องรายได้อย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นการฝึกน้องๆที่กำลังจะเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆในยุคต่อๆไปเนี่ยได้เริ่มต้นวางแผนว่าเฮ้ยเขาจะมีแอปพลิเคชันเขาจะมีตู้ซึ่งสามารถที่จะไปขายโฆษณาได้ หรือว่าใช้เป็น สื่อทางการตลาดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่เป็น Service Chain ทั้งหลายนะครับกลุ่ม Service Chain เนี่ยตอนนี้ที่เราวางก็คือมีotteri ซึ่งเป็นร้านซักผ้า 24 ชั่วโมง ที่ได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นตอนนี้สูงมากๆเลย otteri เนี่ยก็มองว่าเอ้ยการที่มีตู้เช่า power bank แบบนี้เนี่ยในร้านของเขาเองเนี่ยมันดี เพราะว่าเวลาลูกค้ามาซักผ้าต้องใช้เวลาอย่างน้อยคือ 2-3 ชั่วโมง นั่งกดมือถือแบตหมดทำไง นี่คือ pain point ของเขา ซึ่งตรงนี้เขาก็ถือว่าเป็น service เสริมจากธุรกิจหลักของเขาอีกต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็chain coffee อย่างเช่น Coffee Today นะครับเราก็มีเริ่มต้นวางในหลาย ๆ สาขาแล้วนะครับ รวมทั้งตอนนี้เราเพิ่งได้จบดีลมาก็คือ ทางร้านกาแฟพันธ์ไทยในปั๊มน้ำมัน PT จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก ๆ เพราะว่า อย่างที่เรียนได้ทราบตั้งแต่ตอนต้นเนาะว่า ตัวตู้ขนาดใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตู้เช่า power bank อย่างเดียวนะครับ มันจะกลายเป็นสื่อทางการตลาดที่สำคัญอีกอันหนึ่งเลย User เนี่ยอุ่นใจได้นะครับว่า Power Plus เนี่ยอยู่ในทุกๆไลฟ์สไตล์ของคุณจริงๆว่าคุณจะไปเรียนหนังสือ คุณยืมมาปุ๊บตกเย็นคุณไปเดินห้าง terminal 21 คุณก็คืนที่เทอร์มินอลได้ หรือระหว่างทางคุณเอาจาก terminal 21 แล้วคุณต้องการที่จะไปคืนที่ปั๊มพีทีแถวบ้านคุณ ก็ไปคืนได้เหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เรากำลังจะพยายามที่จะสร้าง partner ที่แข็งแกร่งทั้งประเทศเลยนะครับ
เมื่อกี้พี่จ๋ายบอกว่าเหมือน Power Plus เนี่ยจะอยู่ตามห้างสรรพสินค้าร้านกาแฟร้านอาหารอะไรเงี้ยครับแล้วเราสามารถเจอ
ครับ
Power Plus ได้ที่อื่นหรือเปล่าที่มันไม่ใช่แบบสถานที่ที่ตั้งอยู่แบบถาวรเนี่ยครับ
ต้องบอกแบบนี้นะครับ ในมุมของเราเนี่ย เรารู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากให้ Power Plus เนี่ย เป็นอะไรที่อยู่ติดกับคุณเนี่ยเหมือนกับมือถือเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแผนของเราคือเราจะเอา Power Plus เนี่ยไปอยู่ในทุกที่ที่คุณพกมือถือไปด้วยนะครับ อย่างเช่นง่ายๆที่ผ่านมาเราไปงานอีเวนต์ต่างๆ มากมายเลย partner ที่เป็น Event Organizer นะครับงานกิจกรรมต่างๆของกลุ่มสิงห์รวมทั้งงาน TGIF ที่สยามที่ไหนคือเรียกได้ว่าที่ที่เป็นที่คนไปเพื่อที่จะใช้ชีวิตในสไตล์ของเขา เอามือถือไปเซลฟี่ไปถ่ายรูปศิลปินที่ชื่นชอบทั้งหลาย ก็จะมีเราอะไปอยู่ตรงนั้นด้วย เพื่อให้เขาอุ่นใจได้ว่าเขาอะ เต็มที่เลยแบตไม่หมดแน่นอนนะครับ
เป้าหมายระยะสั้นระยะยาวของ Power Plus นี่จะเป็นยังไงบ้าง
ในตอนนี้เราวางแผนไว้ว่าเราจะเริ่มต้นด้วยการทำธุรกิจให้เช่า power bank นะครับพร้อมกับเป็น media รูปแบบใหม่ แล้วก็ในระยะกลางต่อไปนะครับ step ต่อไป milestone ของเราคือเราต้องการที่พัฒนาให้ตัวแอปพลิเคชันของ Power Plus ซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ผมเองผมถือว่าเรา success มากๆนะครับทั้งที่เราผ่าน เรื่องอย่างโควิดซึ่งเป็น เหตุการณ์ที่มันค่อนข้างหนักหนาแล้วก็ร้ายแรงมากของประเทศไทยเรา เรียกว่าของทั้งโลกเลย แต่ว่ากลายเป็นว่าอย่างช่วงก่อนโควิดเนี่ยเรามียอดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Power Plus เนี่ยอยู่ประมาณสัก 30,000 กว่าๆนะครับ 30,000 กว่าๆดาวน์โหลด แต่ว่าพอกลับมาตอนนี้เนี่ยเรามีการเตรียมการช่วงโควิดนะครับ แล้วก็มีการสร้างแบรนด์นะครับ มีการสร้างแบรนด์ มีการวางแผนเป็นอย่างดี อย่างที่เรียนได้ทราบตั้งแต่ตอนแรกว่า เราเตรียมตัวที่จะวิ่งพอโควิด หมดปั๊บหยุดสัญญาณเรื่องการหยุดพักโควิดเมื่อไหร่พักโรคโควิดเมื่อไหร่ เราจะวิ่งทันทีเราจะไม่เดินละตอนนี้เนี่ยเรามียอดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยสูงเกิน 200,000 รายละปัจจุบันนี้ แผนระยะกลางของเราคือเราต้องการพัฒนาแอปพลิเคชันตัว Power Plus เนี่ยให้เป็นมากกว่าแค่แอปพลิเคชันสำหรับเช่า Power Bank อย่างเดียว เราจะพัฒนาจนกระทั่งมันกลายเป็นไลฟ์สไตล์แอปพลิเคชันเป็นไลฟ์สไตล์แอปพลิเคชันคืออย่างเช่นสมมติว่าวันหนึ่งที่คุณวีออกจากบ้านเนี่ย เราจะดีใจมากๆถ้าเกิดคุณวีรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันต้องเปิดแอป Power Plus เพื่อที่จะดูว่า เอ๊ะฉันจะได้โปรโมชั่นในการซื้อของวันนี้ได้อะไรบ้าง หรือว่าฉันจะต้องเล่นเกมผ่านแอป Power Plus กับตู้ที่ฉันรู้สึกว่าฉันมันอยู่ใกล้ๆบ้านฉันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ รวมทั้งได้รับโปรโมชั่นต่างๆ ได้รับส่วนลดพิเศษจาก partner ทั้งหลายที่เรามี ในทุกๆวันเลยนะครับ อันนี้เป็นมุมที่เรามองว่ามันจะต้องไปอยู่ในไลฟ์สไตล์ของ User ให้ได้ แล้วก็ปลายทางเลยก็คือเรามองว่าในอีก 2 ปีข้างหน้านะครับ Power Plus จะกลายเป็นแอปที่เราเรียกว่าเป็น super app นะครับ เป็น super app ที่ทุกคนสามารถที่จะใช้งานตอบโจทย์นะครับทำให้ชีวิตของเรานักศึกษาหรือว่าคนทั่วๆไปที่ใช้งาน Power Plus เนี่ย มันดีขึ้นมันสนุกขึ้น มันบวกขึ้นมัน plus ขึ้นในทุกๆด้านนะครับ อันนี้เป็นเป้าหมายระยะยาวของเราครับผม
โอเคครับอยากรู้ในมุมของการ พัฒนาคนพัฒนาองค์กรของเรานะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าPower Plus เองนะครับเรามีความเป็น Startup นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเรียกได้ว่าเราแทบจะลืมเรื่องกฎเกณฑ์ของการทำบริษัทในยุคแบบเดิมๆที่นี่เรียกได้ว่าเราค่อนข้างเปิดกว้างมากในแง่ของการรับไอเดียใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาทั้งการสร้างคนสร้างทีมในรูปแบบที่เราเองอยากให้เป็นแบบนั้นด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆ แนวคิดในการสร้างคนของเราก็คือ เราไม่ได้จำกัดเขาตามกรอบเดิมๆของสังคมที่วางมา เราไม่ได้บอกว่าพนักงานที่มาทำงานที่เนี่ยจะต้องจบปริญญาตรี ที่นี่ที่นั่นที่โน่น หรือว่าเกรดเฉลี่ยต้องเท่านี้ โปรแกรมเมอร์ของเราบางคน จบแค่ม.6 เอง คุณมีเชื่อไหมฮะเป็นเด็กม.6 ที่เรียกได้ว่าผมอยู่ในสายพัฒนาแอปพลิเคชันมาเป็น 10 ปีเนี่ยเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ ถือว่าใช้ได้ มีหน่วยก้านดี แล้วก็มีแนวคิดที่เก่งกาจมากที่จะเรียนรู้ด้วยทุกอย่างด้วยตัวเอง กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเป็นกำลังหลักสำคัญคนหนึ่งที่ทำให้ Power Plus เองเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรง แล้วเนี่ยในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยทุกคนจะเห็นว่า Power Plus เองมันจะมีจุดที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นแนวทางที่เราวางสำหรับในแง่ของการพัฒนาคนนะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับตู้เช่า power bank ของ Power Plus แล้วนะครับ อยากให้คุณจ๋ายเนี่ยอธิบายตู้นี้ให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับตู้นี้ก็คือตู้ขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
มีpower bank ให้เช่าอยู่ทั้งหมด 48 สล็อตอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ
ครับ
จะมี QR code นะครับเอาไว้ยิงเพื่อที่จะสแกนเอา power bank ออกมาใช้งาน ส่วนด้านบนเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอนะครับ ซึ่งเราจะมีการ control ด้วยระบบ Ad Network ของบริษัทเราเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าตัวตู้เนี่ยจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยนะครับ สามารถที่จะควบคุมการยิง ad โฆษณาทั้งเป็นแบบภาพนิ่ง แล้วก็เป็นวิดีโอนะครับผ่านระบบ Ad Network ตรงกลางที่อยู่ที่ออฟฟิศสำนักงานใหญ่ของเรา ซึ่งตรงนี้เองก็จะทำงานร่วมกันกับ หน้าจอในแอปพลิเคชันด้วยนะครับผม
อ๋อครับเราจะเห็นตู้นี้ที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้ที่มีวางก็คือในบรรดาห้างใหญ่ๆทั้งหลายนะครับ terminal 21 นะครับ มาบุญครองนะครับ เกตเวย์เอกมัย ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ แล้วก็กำลังจะวางที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับกำลังวางที่เซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศเลย
พี่จ๋ายครับแล้วถ้าวีเดินไปเจอเจ้าตู้เนี้ยครับแล้ววีอยากเช่า
ครับ ครับ
power bank วีต้องทำยังไงบ้างครับ
ง่ายๆเลยครับ ก็คือเราแค่เข้าไปที่ App Store นะครับ ทั้ง iOS ทั้ง Android ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Power Plus ออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ Register นะครับ ผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ แล้วก็ Deposit เงินนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณวีเองผูกบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับ เราจะหักค่า Deposit แค่บาทเดียวเท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็เอาแอปพลิเคชันเนี่ยมาสแกน QR ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวตัว Power Bank ก็ออกมาให้ใช้ง่ายๆเลยครับ แค่นั้นเอง แล้วก็หลังจากที่เช่าไปปุ๊บเนี่ย คุณวีจะสะดวกไปคืนที่ไหนก็สามารถที่จะมองหาตู้เหลืองๆไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเสียบคืน แค่นั้นก็จบแล้วครับ
ราคาเป็นยังไงบ้างครับแล้วแบบ power bank ลูกนี้ชาร์จโทรศัพท์ได้กี่รอบหรือว่าอะไรเงี้ย
Power Bank เนี่ยจะชาร์จโทรศัพท์ได้ประมาณ 2 รอบ ค่าเช่าก็อยู่แค่ชั่วโมงละ10 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดทั้งวันเลยก็แค่ 45 บาทนะครับ
โอเคครับยังไงก็ต้องขอบคุณคุณจ๋ายมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
ธุรกิจให้เช่า power bank นะครับเป็นอีกธุรกิจที่น่าสนใจครับเพราะว่ามันตอบโจทย์ pain point ได้อย่างดีเวลาพอมือถือแบตหมดอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเช่าน่าจะ work กว่าการที่ต้องไปเดินหาปลั๊กอย่างเดียวแต่การจะเป็นธุรกิจให้เช่า power bank ในระยะยาวเนี่ยคุณก็ต้องสื่อสารให้ผู้บริโภครู้ว่าทำไมถึงต้องเช่าด้วย ไม่งั้นถ้าผู้บริโภคไม่เข้าใจว่าต้องเช่า power bank เนี่ยก็เขาคงไม่ใช้บริการนะครับดังนั้นการมีรายได้จากค่าโฆษณามาเสริมน่าจะช่วยทำให้การสร้าง learning curve ของผู้บริโภคเนี่ยต่อไปได้ยาวมากขึ้นจนผู้บริโภคเข้าใจแล้วว่าเขาต้องเช่า power bank แล้วแหละทาง Power Plus ก็จะมีรายได้ไหลเข้ามาเองโดยอัตโนมัติสำหรับตอนหน้า Brand Inside Executive จะพาไปคุยกับผู้บริหารท่านใดในธุรกิจใดบ้างก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ